สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามณีครับจาก PORLOR Express เพื่อนแท้แม่ค้าออนไลน์ครับวันนี้ปลอมี 4 เคล็ดลับดีๆที่จะทำให้สินค้าของท่านขายดีบนโลกออนไลน์สำหรับข้อที่1นะครับอยากขายดีท่านต้องทำให้สินค้าของท่านเนี่ยมองเห็นบนโลกของโซเชียลครับไม่ว่าเป็น Facebook นะครับ TikTok Line IG Twitter หรือแม้กระทั่งในช่องทางของ YouTube ครับถ้าลูกค้าของท่านเห็นสินค้าของท่านเยอะๆบ่อยๆโอกาสในการที่สินค้าของท่านเนี่ยขายดีมีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับแล้วจะทำอย่างไรให้สินค้าของท่านเนี่ยเห็นบ่อยๆลูกค้าของท่านเห็นนานๆนะครับ นั่นก็คือท่านจำเป็นที่จะต้องมีตัวคอนเทนต์ที่ดีครับโดนใจกลุ่มเป้าหมายของท่านนะครับ การมีคอนเทนต์ดีเพียงพอไหมคำตอบคือยังไม่พอนะครับเพราะว่าในแต่ละแพลตฟอร์มปัจจุบันครับมันมีรูปแบบของการลงโฆษณาด้วยถ้าท่านไม่ลงโฆษณาโอกาสในการที่จะทำให้มองเห็นเยอะมากขึ้นเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับโอกาสการขายมันก็จะน้อยลงด้วยนะครับอยากจะทำให้เห็นบ่อยๆนานๆท่านจำเป็นต้องมีคอนเทนต์ที่ดีและมีการลงโฆษณาด้วยครับประเด็นข้อที่2ครับอยากขายดีท่านต้องทำให้สินค้าของท่านเนี่ยค้นหาเจอบน Google ครับหลังจากที่เห็นสินค้าแล้วลูกค้าอยากจะซื้อเขาจะมาค้นหาในฝั่งของ Google ครับเพราะฉะนั้นถ้าสินค้าของท่านหาไม่เจอโอกาสการขายมันก็จะน้อยลงจะทำยังไงให้ค้นหาเจอใน Google นะครับมี2ปัจจัยนะครับปัจจัยที่1ก็คือคอนเทนต์ของท่านเนี่ยต้องตอบโจทย์ความต้องการของ Google นะครับหรือที่เรียกสั้นๆง่ายๆว่าการทำตัว SEO นั่นเองท่านต้องทำ SEO เป็นระดับหนึ่งนะครับประเด็นที่2ครับใน Google เองเนี่ยมันก็มีช่องทางในการที่จะเป็นทางด่วนให้ท่านโฆษณา keyword หรือคำค้นหาที่ลูกค้าค้นหาเนี่ยแล้วก็ค้นหาเจอสินค้าของท่านนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ค้นหาเจอคอนเทนต์ทำแบบ SEO เป็นและลงโฆษณาในฝั่งของ Google เป็นเช่นกันนะครับประเด็นที่3ครับอยากขายดีท่านต้องมีช่องทางในการที่ลูกค้ามาซื้อสินค้าของท่านได้สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นครับสินค้าท่านต้องนำไปจัดจำหน่ายและจัดวางใน Marketplace ครับไม่ว่าเป็น Shopee หรือ Lazada ครับแน่นอนครับเคล็ดลับในการขายดีบน Lazada หรือ Shopee หรือลักษณะของ Marketplace ครับมี2ปัจจัยหลักๆเช่นกันนะครับ1ก็คือในส่วนของตัวคอนเทนต์หรือสินค้าของท่านเนี่ยต้องค้นหาเจอนะครับ2นั่นก็คือรูปภาพอะไรต่างๆนะครับต้องสะดุดตาเข้าไปใน ร้านค้าของท่านก็ชวนซื้อด้วยมีรีวิวอะไรต่างๆนะครับประเด็นข้อที่4ครับอยากขายดีท่านต้องให้บริการที่ดีครับตั้งแต่ลูกค้าทักเข้ามาใน inbox ของท่านทักแชทเข้ามาทางในส่วนของที่เป็นตัวไลน์ต่างๆนะครับพูดคุยเพื่อทำให้เกิดการซื้อขายขณะเดียวกันครับเมื่อซื้อขายแล้วครับเราก็ต้องมีการบริการที่ดีตอบโจทย์ลูกค้าด้วยนะครับถ้าท่านทำได้ทั้ง4ข้อนี้นะครับโอกาสในการที่จะทำให้สินค้าของท่านขายดีบนโลกออนไลน์มีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับและนี่ก็คือ4เคล็ดลับดีๆครับที่ปลอนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านในวันนี้ครับอย่าลืมแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับรวมทั้งกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง PORLOR Express ไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายบนโลกออนไลน์ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ